นานแบบ แบบของประวัติศาสตร์จีนเขานั่นแหละ ไอ้จังไห่น่ะ เนาะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้น่ะ หนังเรื่องนี้น่ะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ ประวัติศาสตร์ของ อะไรล่ะ ยูเว็บอะไรนะที่เขาถ่ายทอดน่ะยูคูเลยนะยูคูเลยนะยูคูน่ะ คือยอดจองดูน่ะ แบบทะลุไป8 ล้านน่ะ 8.4 ล้านหยวนเลยนะ 8.4 ล้านหยวนนะเพื่อนๆ ใช่ ยอดจองแบบยอดจองดูแบบเป็นประวัติศาสตร์ของเขาเลยอ่ะมันไม่เคยมียอดจองเยอะขนาดนี้ขนาดเพิ่งวันนี้วันที่สองที่เข้าไปเนาะ ทีนี้ มันเป็นหนังแบบ แนวโบราณอยู่แล้วเรื่องนี้เป็นแบบชิงไหวชิงพริบกันน่ะถ้าคนที่ยังไม่เคยดูหรือว่าดูแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นแนวแบบชิงไหวชิงพริบกันหนังเรื่องนี้มันเป็นหนัง เป็นตำนานแห่งทิเบต นี่หวัดดีทุกคนหวัดดีเข้ามาแล้วจะมาสปอยให้ฟังนิดนึงหวัดดีนะคะ อือฮึ คุณชันธนาหวัดดีค่ะ คุณอุ้ม พรธิดาหวัดดีค่ะมีใครมั่งเพื่อนเรามาหรือยัง หวัดดีทุกคนนะคะ ก่อนนอนแล้วก็ยังกลับมาดูกูซูเหมือนเดิม <laughs> เปิดเป็นเพื่อนเลยนะกูซูนี่เปิดทุกวัน หวัดดีค่ะคุณ N3 N3 หวัดดีค่ะ เย้วหูฟังพี่อ้อมจะหลุดเข้าไปหาเวยอิงหลานจ้านด้านหลัง <laughs> ใช่ใช่ <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเปิดเป็นเพื่อนเลยแหละ ตอนนี้เปิดเป็นเพื่อนเลยก่อนนอนต้องดูอะไปดูเบื้องหลังชอบดูเบื้องหลังตอนนี้ดูเบื้องหลัง ของกูซูเขา ถ้าพูดถึง ของจางไห่เนี่ย เขาเดิมทีเนี่ยเขาจะชื่อจื้อหนูเนาะเป็นบุตรชายของไขว้ตัวอะไรเขาเรียกว่าไขว้ตัวไขว้ตัวไขว้ตัว เขาชื่อจื้อหนูจื้อหนูเป็นบุตรชายของไขว้ตัวนะ แต่เหตุการณ์มันมีเหตุการณ์แบบถ้าเราดูตอนหนึ่งเมื่อวานน่ะ EP 1ที่มันเปิดตัวเมื่อวานน่ะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบ ที่แบบเหมือน โชคชะตามันลิขิตไว้อะพลิกกลับเลย เบื้องหลังที่มีวันจบ <laughs> ใช่ ก็คือครอบครัวของจื้อหนูเนี่ย ก็คือ แบบถูกกวาดล้างเลย ถูกกวาดล้าง ทำให้เขาพลัดพรากจากพ่อแม่และน้องสาวของเขาอ่ะชื่อหนูอ่ะ ทีนี้ เขาก็สูญเสียพ่อแม่แล้วก็น้องสาวเขาเนาะเขาต้องหลบซ่อนตัวน่ะเหมือนเมื่อวานน่ะแหละที่ว่าหลบซ่อนตัวน่ะยังเป็นทางแบบ ไม่ให้ทางการรู้จน10 ปีผ่านไปอ่ะ10 ปีผ่านไปอ่ะเขาถึง กลับมาเมืองหลวงอีกทีหนึ่ง โดยเขาแบบใช้นามแฝงตัวเขาว่าจ้างไห่ เขากลับมาเพื่ออะไรเพื่อ จ้างไห่ ก็คือเพื่อที่จะมาเปิดโปง โหผิงจินโหผิงจินนี่ก็คือเป็นเหมือนแบบ เป็นเขาเรียกว่าฮ่องเต้นั่นแหละโหผิงจินนี่เป็นฮ่องเต้ เขาก็มาแบบว่าเพื่อให้ได้รับมาทำแบบว่าเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจจากฮ่องเต้ของเขาน่ะ แล้วจังไห่นี่เขาเก่งนะเขาฉลาดเขาจะคอยช่วยแก้ปัญหาที่แบบมันยากๆสลับซับซ้อนให้อ่ะ จนแบบ แก้ปัญหาให้ทุกอย่างให้ฮ่องเต้เพื่อได้รับความไว้วางใจอ่ะ แล้วก็ ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปแบบเพื่อแบบหาทางเปิดโปงอ่ะหาทางเปิดโปง หาทางเปิดโปงเขาเรียกว่าอะไรชื่ออะไรโหอะไรนะโหพิงชิน ก็คือฮ่องเต้ของเขาอ่ะ เรื่องราวมันก็สนุก สนุกต้องดูต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า จังไห่นะเขาเป็นคนฉลาด จังไห่เป็นคนฉลาด โดยนิสัยเขานะเป็นคนฉลาดเก่ง รวยแล้วก็หยิ่งด้วย รักความสะอาดจังไห่นะแล้วก็ปากร้าย แล้วก็เป็นคนที่ ชอบวางแผนซ้อนแผนนะ แล้วก็ชอบเดินทาง ไปในที่ต่างๆโดยนิสัยของจังไห่เลยนะอันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะเพื่อนๆกำลังเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังเขาแบบว่าเป็นคนเก่ง นิสัยส่วนตัวเลยนะเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่ง แล้วก็รวยแล้วก็หยิ่ง รักความสะอาด แล้วก็ปากร้ายเป็นคนปากร้าย แล้วก็ชอบเดินทางแบบไปในที่ต่างๆอย่างนี้แหละ เขารับราชการในยุคต้นของราชวงศ์หมิง อันนี้กำลังเล่าประวัติให้ฟังนะเล่าประวัติของจางไห่ให้ฟัง ว่าเขารับราชการในต้นของราชวงศ์หมิงน่ะทำงานแบบในตำแหน่งแบบระดับสูงเลยนะ แบบคล้ายๆแบบเป็นสายลับ เป็นสายลับให้กับราชวงศ์จางไห่นี่ก็จะเป็นสายลับ ให้ราชวงศ์เขาเป็นคนเก่งอะ ถ้าเปรียบเหมือนอาชีพนี่เขาจะจบด้านสถาปัตย์ถ้าเป็นยุคสมัยนี้นะเขาเป็นออกแบบนักออกแบบด้วยเป็นวิศวกรด้วย จางไห่อ่ะเขาเป็นนักวิศวกร ใครมาเคาะประตูเรา ลูกสาวเราหรือเปล่า เขาเป็นแบบ เป็นปรมาจารย์ด้านฮวงจุ้ย อันนี้เขาเก่งมากเขาเป็นปรมาจารย์ด้านฮวงจุ้ยเลยนะเป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นเขาเก่งเรื่องงานช่างเขาช่วยออกแบบพระราชวังอ่ะเดี๋ยวนะพระราชวังหมิงพระราชวังหมิงนี่เขาเป็นคนช่วยออกแบบ จางไห่นะเขาเป็นคนช่วยออกแบบคุณวัฒนาสวัสดีนะคะเพื่อนๆคือ เขาเขียนตำราเกี่ยวกับฮวงจุ้ย เป็นคนที่เขียนตำราเกี่ยวกับฮวงจุ้ยได้แบบว่าละเอียดละเอียดมากในประเทศจีนนะของจางไห่อะ แล้วก็เขาเรียกว่าระดับอะไรวะ เป็นอะไรระดับแบบ ความลับของสวรรค์เลยเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งมากเขาเขียนตำราออกมาตรงนี้คำว่า อะไรล่ะ จางไห่อะ เขามันมีชื่อแปลอยู่นะเพื่อนๆเรื่องราวคำว่าจางไห่อ่ะของเขานะเขาเรียกว่า มันแปลว่าผู้ซ่อนมหาสมุทรผู้ซ่อนมหาสมุทร ผู้ซ่อนมหาสมุทรจางไห่อ่ะมันเป็นตำนานนะ สวัสดีทุกคนขอเล่าตำนานจางไห่ให้เพื่อนๆได้รู้จักนิดนึงมันก็เหมือน ตำนานแบบสุนทรภู่บ้านเราอย่างเงี้ยแหละ หรือ อะไรล่ะพระนเรศวรอะไรของเราแบบนี้แหละประเทศเราเขาก็มีจางไห่เขาก็มีตำนานของเขาเนาะ แล้วก็ เขาผู้ แล้วก็อีกสัญลักษณ์ในประจำตระกูลของจางไห่เขา ก็จะเป็นนกฟีนิกซ์เนาะเป็นนกฟีนิกซ์ นกฟีนิกซ์เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้ความลับแบบเป็นอมตะ การเป็นอมตะเขาจะเป็นผู้รู้ความลับการเป็นอมตะ อันนี้ในประวัติศาสตร์จีนเขาเขียนไว้แบบนั้นเนาะ แล้วทีนี้อีกอันก็คือ จางไห่นี่เขาเก่งด้านการออกแบบ เป็นวิศวกรช่วยสร้างราชวงศ์หมิงเป็น เขาเรียกว่าอะไร ตำหนัก สร้างพระราชวังหมิงสร้างพระราชวังหมิงเนาะ เขาเขียนตำรา ทีนี้งานอดิเรกของเขานี่มันก็แปลกๆนะในสมัยนั้นนะเขาก็จะพาลูกน้องออกไปปล้น สุสานคนที่ตายน่ะคนจีนน่ะ แต่เขาไม่ได้หวังว่าจะต้องไปขโมยทรัพย์สินของศพของอะไรนี้นะ เรื่องเศร้าไหม มันก็มีหักมุมอยู่นะ ตอนท้ายอ่ะ น้ำตาแตกกันเลยล่ะประมาณนั้น ทีนี้แต่มันเป็นการวางกลยุทธ์ของจางไห่อ่ะ เพื่อที่จะเปิดโปง ฮ่องเต้ ความเลวร้ายของฮ่องเต้ที่ทำกับครอบครัวเขาด้วยประชาชนเขาด้วย จางไห่เขาเป็นคนฉลาด นั่นแหละ แต่ในประวัติศาสตร์เขาบอกว่า บั้นปลายชีวิตของจางไห่อ่ะไม่ได้มีการบันทึกอะไรไว้ เขาบอกว่า ไม่ได้บอกสาเหตุการตายของจางไห่นะแต่ มันมีเรื่องแบบมันเรื่องเล่าแบบเรื่องบันทึกไว้ก็คือประมาณว่า จางไห่เนี่ยเดี๋ยวเขาได้สร้างสุสานน่ะสุสานของตัวเองอ่ะ ที่มันเป็นที่มานี่แหละก็คือเขาก็เริ่มสร้างเรือน่ะสร้างเรือแบบให้มันจมอ่ะจมไว้อยู่ใต้มหาสมุทรโดยใช้แบบสมอเรือน่ะตึงไว้น่ะตั้ง40อันน่ะตึงไว้ให้แบบ เรือนั้นอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรอ่ะ เรืออยู่ใต้ก้นมหาสมุทรเลยนะเพื่อนๆแบบ จมแบบไม่ให้ขึ้นมาตลอดกาลอ่ะเขาเรียกว่าเป็นสุสานของเขาเลยอ่ะสุสานของจางไห่เลยอ่ะ เขาก็จะขึ้นชื่อในเรื่องแบบ เป็นตำนานของเขาอ่ะ เรามองไม่ชัดอาจจะเป็นเพราะแว่นเราไหมเรามองอ๋อส้มมาแล้ว เปิ้ลมาแล้ว หวัดดีทุกคนนะคะหวัดดีเพื่อนๆทุกคนเลย <laughs> เขาจะให้เรือที่เขาเป็นสุสานน่ะจมอยู่ใต้มหาสมุทรตลอดกาลเลยนะไม่มีใครได้เห็นได้รู้อันนี้มันเป็นแบบเหมือนเขาบันทึกไว้แค่นี้แต่สาเหตุการตายไม่ได้บอกไว้ เกือบไม่ได้มาคุยกับพี่อ้อมแล้วเป็นไงอ่ะหายยังอ่ะ หายยัง เรื่องเศร้าไหม มันอาจจะเป็นแบบว่ามันเป็นตำนานของจ้างไห่สุดท้ายจ้างไห่จนอายุ70เขาก็ยังเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็แต่เราไม่รู้ว่าในหนังอ่ะเพราะว่า คือสปอยอ่ะมันก็จะพูดแบบค้างไว้ให้เราติดตามมันเนาะให้เราติดตามดูในเนื้อเรื่องของจางไห่นั่นแหละ แต่ในบันทึกนะคือ จางไห่นะเป็นคนชอบเดินทางจนอายุ70เลยนะเขาก็ยังเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าเพราะว่าลูก ในหนังอ่ะคนที่เขาไปชอบอ่ะนางเอกอ่ะก็เป็นลูกของศัตรูค่ะเป็นลูกแบบของศัตรูไง ที่เขาไปชอบอ่ะอะไรเงี้ยเขาก็จะ หวัดดี อ๋อหมอฉีดยาให้โอเคแล้วใช่ไหม โอเคสวนียังไม่นอนใช่ไหมเป็นไงดูจังไห่ อย่าหลับไปค่ะพี่จ้าหนาวสนุก <laughs> คุณแพรสวัสดีค่ะ <laughs> แค่เราแบบว่าไปอ่านเนาะไปอ่านนะอันนี้แอปไปอ่านนะ ไปอ่านแบบประวัติของจางไห่เลยอะไม่ได้เกี่ยวกับหนังที่เขามาสร้าง ก็ยังตื่นเต้นยังชอบเลยนะชอบมากเลย เป็นคนที่ เขาเรียกว่า รอได้ รอเวลาที่เหมาะสมพัฒนาตัวเองเพื่อให้เก่ง เพื่อกลับมาแก้แค้นน่ะ อย่างนั้นเลยนะ ใช่พี่จ้าหล่อมาก เปิ้ลอยู่บนรถไฟฟ้า ส้มพร้อมขึ้นมาคุยไหมเพราะว่ากลัวเด็กๆร้องไห้งอแงไหม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามา คือถ้าดูแค่ดูเมื่อวานกับวันนี้น่ะ มันสนุกจริง แล้วก็พี่จ้านแบบ คือผู้กำกับเขาแบบ เหมือนแบบพี่จ้านเป็นจังไห่จริงๆอ่ะ เป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งรวยหยิ่งปากร้าย <laughs> นิสัยแบบใช่เลยอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็เป็นนักออกแบบ เป็นสถาปนิกเขาจะเป็นคนที่ออกแบบ พระราชวังหมิงให้ฮ่องเต้ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ในหนังนะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริง แล้วก็ เขาจะเป็นคนที่ดูฮวงจุ้ยได้เก่งมากเขารู้ความลับสวรรค์ เขาเขียนตำราเกี่ยวกับฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยในจังไห่อ่ะ สวัสดีจ้าส้มดีขึ้นยัง
สวัสดีค่ะพี่อ้อดีขึ้นแล้วพี่อ้อเมื่อวานเกือบตุย แบบไม่ด้วยความอยากคือเรื่องของเรื่องด้วยความอยากกินเนี่ยเราก็สั่งปกติสั่งกิ
คุณเล่นฝนสวัสดีนะ
นมันไม่มีปัญหาแต่เมื่อวานมันมีความรู้สึกเหมือนหอยมันไม่สด มันหอยมันไม่สดอ่ะส้มกินไปได้แค่ประมาณ2
อากาศมันร้อน
ชั่วโมงเองนะ2 ชั่วโมงปุ๊บคือส้มอ้วกหมดเลยส้มแบบจนบอกแฟนแฟนบอกเลยพาไปโรงพยาบาลก็หมอฉีดยาให้นอนแบบ
เอ้ยพี่สาวนี
นอนรอดูอาการอ่ะ
ดูจังไห่เสร็จก็จะหลับเห็นแอดไลท์เลยเข้ามาดูซะหน่อยเดี๋ยวจะหา